Noknoy Channel สวัสดีจ้า วันนี้จะพาไปดูทะเลหมอกที่จุดชมวิวไปรษณีย์เขาค้อค่ะ เป็นจุดชมวิวยอดฮิตของเขาค้อกันเลย และไปต่อกันที่วัดผาซ่อนแก้ว เป็นวัดที่มีความสวยงามมากๆ อีกทั้งยังมีพระพุทธรูปสีขาวขนาดใหญ่ห้าพระองค์ ตั้งโดดเด่นอยู่กลางภูเขา มีความสวยงามมากๆ ไปดูกันเลยค่ะที่ทำการไปรษณีย์โทรเลขเขาค้อ เป็นจุดชมวิวยอดฮิตสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบดูทะเลหมอกในตอนเช้า เพราะมีวิวที่สวยมากๆ และยังเป็นจุดกางเต็นท์ยอดฮิตสำหรับสายแคมปิ้งที่อยากดื่มด่ำกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิดกันเลย จังหวัดเพชรบูรณ์มีจุดชมวิวสวยๆเยอะแยะมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือจุดชมวิวไปรษณีย์เขาค้อ เป็นจุดชมวิวยอดฮิตของเขาค้อกันเลย เพราะตั้งอยู่บนเขาสูง เราจะได้เห็นวิวทะเลหมอกในมุมมองแบบกว้างๆ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากันเลย มีลานกางเต็นท์หลายจุด ใครที่ไม่มีเต็นท์มาสามารถมาเช่าเต็นท์ที่นี่ได้ ราคาจะอยู่ที่ สามร้อย บาทต่อสองท่าน และเต็นท์เปล่าๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท วิวและบรรยากาศดีมากๆ ดังคำขวัญที่ว่าพักเขาค้อหนึ่งคืน อายุยืนหนึ่งปี ไปดูบรรยากาศของทะเลหมอกในตอนเช้ากันค่ะช่วงเวลาที่เห็นทะเลหมอกสวยงามมากๆ นั่นก็คือช่วงเจ็ดโมงเช้า วิวและบรรยากาศดีมากๆ ชมวิวทะเลหมอกสวยๆ ท่ามกลางขุนเขาแบบไม่มีอะไรมากั้น อีกทั้งอากาศยังเย็นสบายมากๆ ดูทะเลหมอกเพลินๆไปค่ะ บรรยากาศดีสุดๆ เราจะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่มีภูเขารายล้อมไปด้วยทะเลหมอก อากาศเย็นสบายเหมาะแก่การจิบกาแฟในตอนเช้า จิบกาแฟไปดูทะเลหมอกไป ฟินและชิลมากๆเลย จุดชมวิวไปรษณีย์เขาค้อยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายอย่างเช่น มีห้องน้ำ มีห้องอาบน้ำ มีร้านอาหาร มีร้านสะดวกซื้อ และร้านค้าต่างๆ ถ้าใครไม่สะดวกนอนเต็นท์ ที่นี่มีบริการบ้านพักสำหรับ หก ท่าน เสริมได้อีก สอง ท่าน คืนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ผ่านไปครึ่งชั่วโมง ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่ง หมอกยิ่งหนาขึ้นเรื่อยๆ มีความสวยงามมากๆ ใครที่พักที่นี่ก็จะได้นอนดูดาว ตื่นเช้ามาดูทะเลหมอก และยังมีของแถมคือได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นอีกด้วย จะได้เห็นวิวและบรรยากาศที่สวยงามมากๆ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ยอดฮิตที่แนะนำอยากให้มาเที่ยวกันค่ะ ไปเที่ยวที่ต่อไปกันเลย วัดผาซ่อนแก้ว
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดผาซ่อนแก้วนะคะ ที่นี่เป็นวัดที่อยู่ท่ามกลางภูเขาที่มีความสวยงามมากๆ จุดเด่นก็คือ มีเจดีย์พระธาตุผาซ่อนแก้วที่มีความสวยงาม และมีพระพุทธรูปสีขาว ห้าพระองค์นะคะ ที่ตั้งโดดเด่นอยู่กลางภูเขาสวยงามมากๆ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ
เจดีย์พระธาตุผาแก้ว ถูกสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์ครบ หกสิบ ปี บนยอดเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เจดีย์ตกแต่งด้วยถ้วยกระเบื้อง หินสีต่างๆ ดูงดงามสวยงามแปลกตามากๆ บริเวณใต้ฐานพระเจดีย์ด้านใน เดินเข้าไปก็จะเจอกับรอยพระพุทธบาท สามารถปิดทองได้ ไปดูบรรยากาศโดยรวมด้านในกันค่ะ เจดีย์พระธาตุผาซ่อนแก้วมีทั้งหมด เก้า ชั้น ความโดดเด่นที่ไม่เหมือนที่ไหนก็คือการนำวัสดุต่างๆ ทั้งเครื่องเบญจรงค์ เครื่องประดับ ลูกปัด ลูกแก้ว กระเบื้องสี และหินสีต่างๆ มาตกแต่งพระธาตุ ทำให้ที่นี่สวยงามมากและแฝงไปด้วยปริศนาธรรมนั่นเอง ด้านในชั้นสองเป็นที่รวบรวมหลักธรรมคำสอน ภาพปริศนาธรรม และเป็นที่เจริญสติภาวนาสำหรับพุทธศาสนิกชนทั่วไปอีกด้วย ไปต่อชั้นที่สามค่ะ จะพาไปดูบรรยากาศชั้นสามกันค่ะ ว่าจะสวยขนาดไหน ด้านในชั้นสามก็จะมีภาพปริศนาธรรมเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า และเรื่องราวเกี่ยวกับวัดผาซ่อนแก้ว ไปต่อเราจะไปดูวิวและบรรยากาศที่ชั้นสี่กันต่อค่ะ ยังไม่สุดทางค่ะ ยังมีช่องและบันไดให้ไปชั้นห้าได้อีก ใครที่กลัวความสูงสามารถดูวิวและบรรยากาศในชั้นสองก็สวยเหมือนกันค่ะ ส่วนด้านล่างที่มองเห็นเป็นที่จอดรถ ที่จอดรถมีเยอะแยะมากมายหลายจุดค่ะ มีความสะดวกมากๆ ที่เรามองเห็นก็คือวิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ใกล้กับเจดีย์วัดมหาธาตุผาซ่อนแก้ว ยังมีมหาวิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ สร้างขึ้นเพื่อเป็นการร่วมน้อมถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในมหาวโรกาสเฉลิมฉลองพระชนมายุ แปดสิบห้า พรรษา ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า มองจากมุมนี้เราก็จะเห็นภูเขา ปกคลุมไปด้วยต้นไม้และหมอกสีขาว หมอกที่เราเห็นเป็นหมอกที่เกิดจากฝนตก อากาศเย็นมีความสดชื่นมากๆ ดูบรรยากาศโดยรวมของเจดีย์พระธาตุเก้าชั้นอีกรอบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูพระพุทธเจ้าสีขาวห้าพระองค์องค์ใหญ่ใกล้ๆกันค่ะ วิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ เป็นศาลาทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส โล่งโปร่ง รายล้อมด้วยบานกระจกขนาดใหญ่ ภายในส่วนของชั้นหนึ่งและชั้นสองได้จัดเป็นที่พักของผู้เข้าปฏิบัติธรรม ส่วนบริเวณอื่นๆนั้นใช้เป็นที่ประกอบศาสนากิจ ได้แก่การสวดมนต์ ฟังธรรม และการปฏิบัติภาวนา นอกจากเราจะได้มาเที่ยวทำบุญไหว้พระเดินชมวัดสวยๆกันที่วัดผาซ่อนแก้วแล้ว ที่นี่ยังเป็นจุดชมวิวสวยๆของเขาค้ออีกด้วย ถ้าได้มาช่วงเช้าตรู่เราจะได้สัมผัสกับหมอกและอากาศเย็นๆมากๆ วัดผาซ่อนแก้วเป็นสถานที่สำคัญ อยู่ท่ามกลางขุนเขาอันเขียวชอุ่ม รายล้อมไปด้วยสวนดอกไม้และต้นไม้นานาพันธุ์ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว สถานที่เที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์ยังมีอีกเยอะแยะมากมาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณค่ะ <laughs>